ผักเหล่านั้นแฝงด้วย pesticide นะคะ คือโมเลกุลของยาฆ่าแมลง
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
ดี เอ็น เอ เราจะถูกกระทบได้ด้วยสวัสดีค่ะก๊วนหมอเข้าครัวในวันนี้
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองแม่ครัวนะคะ
ว้าววันนี้เราจะไม่ได้เข้าครัวธรรมดานะคะ
อา
เพราะว่าจะเป็นทริคสุขภาพที่จะนำมาฝากเพื่อนๆด้วย
อื
โดยเฉพาะอาหารที่เราคิดว่าเขาดีมีประโยชน์
ม
แต่ถ้าผิดกรรมวิธีเราก็จะไม่ได้คุณค่าทางสารอาหารจากเขาเลยค่ะ อืม
อื มน่าสนใจมากอืม
ใช่แล้วตัวแรกเลยนะคะ คือ chia seeds หรือว่าเมล็ดเจียนั่นเองที่อยู่ที่มือของคุณหมอโบนี้เลยค่ะจริงๆแล้วเราบอกว่าทาน chia seeds เนี่ยจะได้โอเมก้าสาม แต่ถ้าทานผิดวิธีคุณก็ไม่ได้โอเมก้าสามนะคะ ประโยชน์ของเขานี่มีสองอย่างนะคะโบ อันดับแรกเลยคือถ้าเรานำเขาไปแช่กับสิ่งใดความอุ้มน้ำเขาจะมีมากขึ้น นี่เลยนะคะ
อ
ถ้าคุณหมอโบลองดูนะคะ
ืม
นี่ค่ะคือความหนืดของเขานะคะ แล้วก็ความอิ่มตัว ความอิ่มตัวเช่นนี้เมื่อเข้าไปในกระเพาะอาหารเราก็จะเกิดความถ่วงของกระเพาะอาหารให้หนักมากขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็จะอิ่มไวขึ้น แต่ถ้าเราเพียงแค่แช่เท่านี้นะคะ เราจะไม่ได้โอเมก้าสามเลยค่ะ
แล้วต้องทำยังไงคะ?
คือจริงๆแล้วเนี่ยโอเมก้าสามอะค่ะ
อืม
เขาจะได้จากการที่เปลือกของเมล็ดเชียที่แตกออกมา สิ่งที่อยู่ข้างๆหมอโบค่ะ เขาจะช่วยทำให้เมล็ดเชียของเราแตกได้ค่ะ แม่ครัวคนที่หนึ่งเชิญค่ะนะคะเราสามารถใช้เป็นการบดนะคะโดยใช้ครกก็ได้นะคะ
ค่ะ มีแค่อุปกรณ์ อืม
เมล็ดเชียที่แตกแล้วนะคะ เขาก็จะมีลักษณะเช่นนี้นะคะ การที่เขาแตกของเมล็ดออกไปนะคะ สิ่งที่เขาได้ออกมาก็จะเป็นโอเมก้าสาม ซึ่งโอเมก้าสามตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของ anti inflammation คือลดการอักเสบในร่างกายนะคะ รวมถึงมีฤทธิ์ในเรื่องของ anti oxidant ต่างๆ เหล่าด้วยนะคะ อันนี้เป็นประโยชน์ของเมล็ดเชียนะคะ ถ้าคุณไม่ทุบนะคะ หรือถ้าเมล็ดเชียเนี่ยเมล็ดไม่แตก เราจะไม่ได้โอเมก้าสามเลยค่ะอ้าว กินกระเทียมอย่างไรืนะคะ
อ
ให้ได้ประโยชน์เต็มๆ
ม นะคะ
จริงๆแล้วกระเทียมเนี่ยหลายคนบอกว่าช่วยในเรื่องของโรคหัวใจใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่ทำให้ถูกต้องเนี่ย
อืม
เราจะไม่ได้สารที่ชื่อว่าแอลลิซินจากกระเทียมเลย อุปกรณ์ที่คุณมีที่บ้านอยู่แล้วนะคะ
อืม
หนึ่งเลยก็คือการทุบค่ะ กระเทียมเนี่ยนะคะ เม็ดเต็มๆของเขาแบบนี้เนี่ยยังไม่ได้อะลิซิน หรือสารจำเป็นที่จะช่วยในเรื่องของหัวใจนะคะ แต่ถ้าคุณทุบเพื่อให้เกิดการออกซิเดชันออกมาข้างนอกนะคะ ทิ้งไว้ประมาณที่ ห้าถึงสิบ นาที ทุบแบบนี้หรือจะหั่นแบบคุณหมอโบก็ได้นะคะเป็นการเปิดพื้นที่ผิวของกระเทียมให้เจอกับออกซิเจนด้านนอก
อื ม
ปฏิกิริยานี้จะทำให้สารที่ชื่อว่าอะลิซินออกมา ซึ่งตัวนี้แหละค่ะจะเป็นตัวหลักในการที่จะทำให้ช่วยในเรื่องของโรคหัวใจ เราจะเห็นว่าภูมิปัญญาชาวบ้านโบราณเนาะโบเนาะ ซึ่งถ้าเราทุบหรือว่าหั่นก่อนแบบนี้แหละค่ะ เราถึงจะได้อะลิซิน
อื ม คือทุบหรือหั่นก็ได้ใช่ไหมคะอ๋อโอเคงั้นนี้แล้วแต่สะดวกเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ทานผักอย่างไรให้ไร้สารตกค้างนะคะ ก็คือกรรมวิธีในการล้างต้องถูกต้องค่ะโบ
อืม
คือโดยปกติแล้วเนี่ย
อืม
ถ้าเราไม่ล้างแล้วเนี่ยสารพิษหรือว่ายาฆ่าแมลงเนี่ยอาจจะมาปะปนได้ แต่การล้างเนี่ยมีหลากหลายวิธี อันนี้ตาม recommend นะคะของอย.
อื
ไทยเลยค่ะโบจริงๆการล้างผักเนี่ยมันประกอบไปด้วย
มค่ะ
สี่ แบบง่ายๆแล้วกันนะคะ
อืม
อันดับแรกที่เราคุ้นเคยกันดีเลยนะคะ ก็คือด่างทับทิมค่ะ อยู่ในมือหมอโบแล้วตอนนี้นะคะ
นี่เลยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ซึ่งอัตราในการล้างนะคะ น้ำที่เราจะล้างเนี่ยนะคะ สี่ ลิตร ต่อด่างทับทิมจำนวน ยี่สิบถึงสามสิบ เกล็ดค่ะหมอโบ
เดี๋ยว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 ขอนับก่อนนะคะขอเวลาชั่วโมง <chuckles> ในการนับเกล็ดนะคะ
ค่ะ นับให้ได้ยี่สิบถึงสามสิบเกล็ดนะคะเกล็ดเขาจะเล็กแล้วก็ละเอียดมากเลย
อืม
ถ้าง่ายๆนะคะ คือ หนึ่ง หยิบมือนั่นเองค่ะ
หนึ่งหยิบมือของเรานะค่ะ
อา นี่ค่ะแบบนี้เราก็ใส่ลงไปในน้ำ สี่ ลิตรนะคะ สิ่งนี้เราจะแช่ไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แต่เท่านั้นยังไม่พอนะ จริงๆเนี่ยต้องล้างผ่านทีละใบนะคะ
อืม อื
ถึงจะช่วยทำให้ขจัดสารพิษได้ประมาณ
ม
หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ที่สามารถทำให้ขจัดสารพิษได้มากกว่านั้นค่ะ คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่บ้านเลยนะคะ ซึ่งผงสีขาวๆที่มือหมอโบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะเบกกิ้งโซดาค่ะเบกกิ้งโซดาเนี่ยสัดส่วนเขาจะเป็น
นี่นะคะ
หนึ่งในสี่ ของ หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ แบบนี้เลย
อื
อ่า หนึ่งในสี่เสร็จแล้วปุ๊บอ่านี่เป็นสิ่งที่จะทำให้เราสามารถลดสารเคมีที่ปนมากับผักได้นะคะ
มก็ใส่เข้าไปเลย
ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้การแช่ผักทิ้งไว้นะคะ เอาแบบที่ง่ายๆเลยนะ อ่า แครอทนะคะ อ่า
มะเขือเทศ
มะเขือเทศนะคะ อันนี้แบบง่ายๆไปก่อนนี่ให้กล้องได้เห็นนะคะ ทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แต่ถัดจากนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมานั่งล้างทีละใบด้วยอืม
อืม อืมต้องมานั่งถูด้วยสักนิดหนึ่งนะคะ
ถูกต้องค่ะล้างให้เหมือนด้วยความรักนะคะอย่าให้เขาได้บอบช้ำนะคะ
อืม
อันนี้เราก็จะสามารถลดเคมีที่ปนเปื้อนมาได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีกสองอย่างสุดท้ายก็หาได้ง่ายๆในบ้านเราเหมือนกันนะคะ ก็คือน้ำส้มสายชูอัตราส่วนเช่นเดียวกันน้ำสี่ลิตรนะคะ น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือว่าเราจะใช้เป็นน้ำยาล้างผักก็ได้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสี่ลิตรเช่นเดียวกันค่ะเท่านี้เราก็จะสามารถปลอดภัยนะคะ จากในเรื่องของสารปนเปื้อนยาฆ่าแมลงต่างๆ จากผักได้แล้วค่ะ เป็นคำถามที่ดีมาก
เพื่อนคะ
และค่ะ
โบชอบกินผักมากกินทุกวันเลยค่ะนอกจากประโยชน์แล้วจะมีโทษอะไรบ้างไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยประโยชน์เนี่ยเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วค่ะโบถ้าผักนั้นไม่ได้ปนเปื้อนสารเคมีหรือว่าสารพิษยาฆ่าแมลงต่างๆแต่ถ้าผักเหล่านั้นแฝงด้วย
อื ม
pesticide นะคะคือโมเลกุลของยาฆ่าแมลงสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม ค่ะ
ดี เอ็น เอ เราจะถูกกระทบได้ด้วยรายงานของการเกิด cancer หรือว่ามะเร็งนะคะที่มาจาก pesticide หรือว่ายาฆ่าแมลงนะคะหนึ่งคือ non-Hodgkin lymphoma นั่นก็คือมะเร็งต่อมน้ำเหลืองค่ะ
อืม ค่ะโอ้โฮ
อ่า prostate นะคะคือต่อมลูกหมากของผู้ชายนะคะกระทบได้เช่นเดียวกันนะคะมะเร็งไตแล้วก็มะเร็งปอดสี่อย่างนี้นะคะสามารถถูกกระทบได้ถ้าผักนั้นเนี่ยปนเปื้อนสารเคมีที่เป็นพิษมากจนเกินไปเราก็จะย้อนกลับไปในเทปก่อนหน้านะคะที่ถ้าจะทานผักให้ดีนะคะล้างผักให้เป็นเพื่อที่จะได้ห่างยาฆ่าแมลงค่ะ
อื ม